ยายอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวี ประกวดร้องเพลงมานานปี ตกรอบหลายที่บ่มีท้อ ห่างยายไกลบ้านมีหลักประกันเพียงวุฒิชั้น ม. ไต่ฝันจนถึงวันรอ ยายดีใจบ่ที่หลานทำได้ เส้นทางดลให้ทุกก้าวฝ่าไปมีคนเมตตา ตำแหน่งนักร้องที่รอมา เหมือนเทวดาเปิดทางให้ ออกเทปเทื่อนี้อยู่แกรมมี่พู้นเดะคุณยาย เมื่อออกทีวีส่งไป ขอยายได้เตรียมใจรอ กินข้าวหลายหลายเด้อยายสิได้แข็งแรง คอยเปิดทีวียามแลง นั่งแยงหลานอยู่หน้าจอ ได้ร้องเพลงดังหวัง เหมือนพบเส้นทางไปต่อ ยามใดเพลงหลานผ่านจอ ยายคงสิพอยิ้มได้ ฝากเสียงเพลงให้ ฝากใจผ่านจอทีวี ถ้าหากหลานไปได้ดี ความหวังเคยมีคงมาไกล ขอเพลงดังก้อง ได้เงินทองส่งน้องและยาย กลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้ สร้างเรือนให้ยายหลังใหม่งามงาม ฝากเสียงเพลงให้ ฝากใจผ่านจอทีวี ถ้าหากหลานไปได้ดี ความหวังเคยมีคงมาไกล ขอเพลงดังก้อง ได้เงินทองส่งน้องและยาย กลับบ้านเมื่อเก็บเงินได้ สร้างเรือนให้ยายหลังใหม่งามงาม